ครับครับ ครับครับ
บ้านเนี่ย
อืม พุ่งเข้าไปเลย
โน่นรถหันเคว้งไปโน่นมาดู
นอนแล้วหลับไปหมดแล้ว คนที่เหลือเขาก็นอนดูโทรทัศน์เขายังไม่หลับหรอกแต่บ้านมันทึบถ้าบ้านอย่างนี้มันก็
ฝากได้เงาะด้วยก็ไม่ทันใจ
มันก็ได้ยินไงบ้านบ้านไม้
ไม่ทัน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาบ้าน
พาเดินเข้าไปดูหน่อยเดินเข้าไปเลย
นี่มามาเด็กมา
ไปเลยนั่นน่ะ
พาเขาไปเดี๋ยวเขาไม่รู้ทางมันรก
ใครก็จะกล้าเข้าไอ้คนดีๆยังไม่กล้าเข้า
เนี่ยหนูดูมันชนเนี่ย
อืม
เนี่ยมันผ่ากลางตอไปเลย
อ๋อผ่ากลางตอไปเลย
เออ มันไม่ได้คนธรรมดาแล้วนะเนี่ยมันคน วิใส่เสียงเปล่าปากลง ไม่ใช่เขาใส่เสียงลงไปในนั้นเจ๊ก แม่จะพูดไปเรื่อง
โอ้ปลาตัวใหญ่
ปลาสวายมันกินไปเลย เมื่อเช้ามันมาดูรถกัน
มันไม่ได้จอดเนาะมันพิงหลบตกหลุมอยู่
ไม่ใช่เลี้ยวแล้วเหวี่ยงนะ
เอาแหลกมันก็แหมพี่แดดป๋อมเดียวไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้นี่มันตั้งอยู่มันก็ ลุกกระดกตั้งแล้ว
ไอ้เราก็นึกว่าบ่อนอก
ป้าครับเรามาพบรถได้ไงอะครับ
เมื่อเช้าเห็นตอนไหนวะ
ตอนประมาณเจ็ดโมงตัดผักไงตัดผักก็เขาเห็นว่าเออมีรถมาจอดจริงๆ
ครับ
ตอนแรกก็ก็บอกตื่นมาก็นึกว่าไอ้นี่ หมามันเห่าก็ลุกเรียกเขามาดูเขาบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเขาว่ารถบ้านอื่นแล้วมั้งเมื่อก่อนเรา
ครับ เห็นว่าได้ยินเสียงรถตอนกี่โมงครับป้า
สามทุ่มกว่า
ตอนนั้นได้ยินยังไงมันวิ่งเข้ามาเลย
เอามันก็วิ่งบืดเข้ามาแล้วหมาก็ขับไง
ครับ
ไม่กล้าลงมาดู
เออก็ไม่กล้าลงมาดูหรอกเพราะเขาลงมาแค่ตรงนั้นเพราะว่าไฟเปิดไฟแค่บ้านเราเนี่ยใครจะมาล่ะพูดถึงว่า
อืม ครับ ครับเขาวิ่งทะลุใต้ถุนมาเลยเหรอครับ วิ่งทะลุใต้ถุนบ้านมาเลย
จ้ะ
บ้านเราอยู่กันกี่คนนะป้าตอนนั้น
ก็อยู่กันสามคน
สามคน
บ้านบ้าน แม่คนหนึ่งบ้านหนึ่งสองคน
ตรงนี้ไกลจากถนนถนนใหญ่ถนนหลักเยอะไหมครับป้า
อะไรนะถนนแบบไหน
ถนนเต้นโน้นน่ะเหรอ
ถนนนะครับ
ก็โลโลนได้ไหมต่อย
เท่าไหร่วะต่อย
เนาะ
อืม
เออมันก็วิ่งเข้ามาแบบไม่รู้ว่า
อืม
บ้านใครเป็นบ้านใครแล้วเนาะ
ครับ
หมาเห่าตอนคืนไอ้เป็นเดิน
ได้ยินหมาเห่าตอนกี่ทุ่มนะครับป้าสามทุ่ม
ก็ก็คือว่ามันขับเข้ามาหมาก็ขับเลยไง
อ๋อแล้วเราได้ยินเสียงหมาเห่า
แล้วยินเสียงหมาเห่า
แล้วได้ออกมาดูไหม
ก็ไม่ได้ออกมาหรอกเพราะว่ามืดแล้วเนาะมันดึกแล้วเนี่ย
อ๋อครับ
นอนแล้ว
เจ้าแฟนก็บอกว่ารถที่อื่นบ้านอื่นไม่
อืม เราก็สงสัยว่าเป็นรถที่อื่นมา
เออเขาคิดว่าเสียงว่ารถบ้านนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ แล้วเราเจออะไรตกอยู่บ้างไหมครับ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ก็มีตรงนี้แหละนะเนี่ย
ก็มีแค่ตรงเนี้ยแหละ
มีพบอะไรอยู่ครับ
อะไรไปฉายไหม
ไฟฉาย
ไปฉายมัน
ไปฉายอันหนึ่งอะนะ
วางใช่ไหม
อ๋อพบไฟฉายอันหนึ่งเนาะโอเคครับ เรากังวลไหม
<laughs> ไม่กังวลเพราะไม่เคยมีอะไรเนาะ
ไม่เคยเข้ามา
ครับ
เออเราไม่เคยมีใครเข้ามาพูดถึงว่าที่บ้านจะ
แบบนี้
อืม
ไม่ค่อยมีใครเข้ามาหรอก
อืม
มันหลงทางมาแล้วมั้ง
กังวลกลัวจะตกบ่อตายไปอืดคือลือถือเปล่า
เออ
กลัวจะตกบ่อเหรอครับ
จ้าแล้วไป
บ่อนี้ลึกไหมครับ
ลึกบ่อลึกนะเนี่ย
อืม โอเคครับขอบคุณครับ
ไล่อะไรมาเนี่ยน่าจะตำรวจไล่มามั้งเมื่อคืนใช่ไหม
หนีมา
หนีไหมโน่นนะขนาดตอนนั้นมันยังคน
ทางนู้นนะ
เนี่ยแหละ ก็คนก็นอนแล้ว ก็ได้ยินเสียงมันดังแล้วหมามันขับก็ มันก็เงียบ
ที่ตรงเนี้ย ขโมยมาเปล่าวะเนี่ย ถ่ายรูปดิ
ถ่ายรูปไปก่อน
มีตอง
เออใช่ เยอะอื่น
ปลาอะไร
รถมันไม่ได้จอดใช่ไหมรถมันตกหลุมอยู่
ใครมาเปล่า
เนี่ยดูที่หนามทางนั้นมันลุยน่นเลาะมันไปเลาะก็ไผ่นะไม่ได้มางี้ไปเลาะก็
ก็ล่อมาได้เนาะ
ไม่ขาตามันขาดแล้ว
เออ
ฮะ
ขาตามันขาด
เหรอ
เดี๋ยวไปตรวจสอบอ่ะนะ
ทะเบียนรถมันมีชื่อนะใครจะกล้าเดิน
บอกมันแอบอยู่ในบ่อไม่รู้มันหลับหรือเปล่าในบ่อ หลับในบ่อมาต่อยดูที่น่ะ หลับในบ่อมั้ง
เครื่องอะไรกระเด็นนะ
หลับหมดแล้วเลยก็ลุกมานั่ง
เล่นกระดอนมา
วันนี้มันมา
แบบมันมาแบบไม่คิด
นะหมาหน้าดูดีมาดูดิ ว่าเรียกประกันเด้อ
คุณยาย
เรียกประกัน
ทำไมทำไมถามที่ไรมีทุกที
นี่ก็ก็ก็ว่า
เลยเวทดา
ใจมากน้อง
ครับพี่
เรียบร้อย
รับประเด็นต่อไหม